สบายดีป่าลุงสบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนพบกันคือเก่ากับช่องบ่าวขวัญป่าลุงเอ๋ย มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีป่าลุงมื้อผูกแขนน้องสาวหาก็ออกจากภัยหรือว่าออกจากกรรมป่าลุงเอ๋ย ในบรรยากาศยามเช้าๆบ่าวขวัญก็
มาเนาะบางคนเลยว่า เลิก
มาแต่เช้าๆพู้นล่ะป่าลุง
คอยไปเอาหัน เปิดกระปูถามเบิ่งนี่ว่าคันเปิดก็บ่เมื่อบ่
น้องมวยเพิ่นก็หาก็เมือช่วยหน้า
บ่มือลอยมือมือลอยงามบ่
เพิ่นก็คูดบ่แย่นะเพิ่นเห็นหูคุดเห็นหูคุด
โอ้มือลอยงามเนาะ มือใหญ่กว่า
ส่วนน้องชายเพิ่นก็
โอ้ยแย่นะบ่เป็นน้ำเด้อบ่เป็นน้ำข่อยแย่เบิ่งในหน้าหน้าข่อยว่า
อาการไข้แหน่แหละป่าลุงมื้อนี้ หากินข้าวแล้วว่าซั้นกินข้าวแล้วแล้วก็กินน้ำต่อ
คันหูเห็นหูได้ก็บ่เป็นน้ำแย่หูได้ก็เป็นน้ำมัน มันบ่เป็นน้ำ
บ่าวขวัญก็หากับไปเอาน้ำมาให้เมื่อกี้นี้
หูแย่ หูสองใหม่
ก็ย่อมแม่แหละย่อมอยู่เราหากินขนาดไปปีนั้นหากับเต่า
หูเออหูสามเนี่ยบ่บ่แย่บาดนี้ได้สอง
ไปสู้อ้วนเอาอ้วนเอาเออเบิ่งมือเลยกบตัวเดียว
ไปอัน หน้าหน้าอันนี้ดิหน้าอัน พอ พออันนี้ซื้ออันนี้หน้าตัวนี้ซื้อหน้าบ่าวได้นั่น เออพอพูดเลยเออ
อันนี้กำลังสิกะเกียมป่ะลุงเอ้ยกำลังกะเกียมสิ
แย่
ผูกแขนน้องสาวเพิ่น
โคกใหญ่บ่
จะไปแล้วนะ
ขุด ขุดลงไปขุด
เพราะว่า
มาวันวันมาขุด
อยู่กับน้องน้อย
ขุดมึงจะจกเลยว่ะ ลงไปขุดลงไปหูห่าว เออ ใจไม่อู้แล้ว ใหญ่หูห่าว โอ้ยข้างอยากได้เออ อยากได้ก็บ่ได้แล้ว
เพิ่นอันนี้คือแต่งพาข้าวเฮ็ดพาขวัญป่ะลุงเอ้ยหรือ ผูกแขนบ่แม่นพาขวัญเนาะเพิ่นอ้อฮ้องเจ้าพาหยังเราก็บ่รู้เนาะ
ปลาปลาหูแล้วเห็นแล้วมันก็
มันมีสองพาป่ะลุงเอ้ย
มันใหญ่
มันใหญ่
มันต้องอ้วนอ้วนได้ไปเนี่ย
กบนะ มันมากยังเบิ่งยังเห็นอยู่ว่า
งูเห่าอ่ะแย่ดังบาดเดียวก็
เออ
อืม ขุดเบิ้งขุดแล้วยกเบิ้งก็ยกแล้วยกยกยกแล้ว
ปลาเลยปลาอยู่หูก็ป้าอยู่ในหูแล้ว
ปลาแล้วก็เจ้าบ่ได้เห็ดได้
อืมขึ้นมามันก็ยังอยู่หันแหละ
เจ้าบ่ได้เห็ดได้
มันก็ยังอยู่หันมาเลยป้าชิงชมมึง
เฮาไปคุยเป็นซ้อนมื้อน่ะ
ก็ยังเห็นอยู่
เอาเห็นหูไปแปรสำนี่ ครึ่งครึ่งโอ๊ยกบกระเบ้าเฮาอ่ะลิ้นมันสิเอาอยู่กบ เอา พูดลงไปขานี่แหละพึ่งพึ่งพึ่งว่าของหูกี่เกี้ยงสำนี่ไปแปร
หอยงูเรือบ่ได้หรอกบอก
ลงไปมันแม่นกบ
แต่ว่ามีจ้ะเนาะ
ก็สิไปก็สิบ่จะพูดไปมื้อน่ะไปกับเขาแม่อีทิพย์ ไปฮอดหน้าบ่าวกุ้ย น้ำหน้าพออีชุกก็แย่ไปกับตะเก่าก็คือว่าเคยมีกบนั่นนี่ ก็บ่มีไปฮอดหน้าบ่าวกุ้ย ไปขุดเอาในบ่อนอันแข่งกบขึ้นมาเนี่ยสองโตทอโปเมอร์นี่ซ้อนกันแล้วก็พากันหลอกมา มันบ่มีเนาะ
บ่าวขวัญก็สิพาป่าลุงออกไปเบิ่งข้างนอกกันป่าลุงเอ้ย
กับแม่อีทิพย์กับแม่อีรองไปมื้อ
อ๊าดน้องสาวหล้าเคยหล้า <laughs> เพิ่นก็หากะมาป่าลุงเอ้ย เมื่อคืนนี่ย่าเอ้ยบ่ได้นอนเบิดคืนปานมีลูกน้อย <laughs> เพิ่นไห้
ผู้น้อยนะ
<laughs> แม่น
อยู่ใช่ผู้น้อยอยู่ใช่ มองปะว่านะบ่
บ่เว้าพื้นนั่น
หมามัน
เอาหมาน้อยมาเมื่อคืนนี่
เมื่อเอามา
โอ้ยนอนบ่เข้าใจ เอามาหรือบ่มาน่ะ
เอามาแล้ว
สีดำนะ
สีดำบ่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี่ไห้
หิวนมบ่จ้า
เพิ่นหิวนมเอานมมาให้กินบ่จัก
แถมหนาวอีกเนาะ
เอานมมาให้กินโอ้ยเอาผ้าหนาๆได้ใส่ให้เมื่อคืนนี่
ให้เก่า
มันเราคิดว่าเมื่อ เขามาเผามา
ก็ไปปลูกแล้วนะ
บางคนก็สิพาเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยปะลุงเอ้ย อุ้ยน้องมินนี่
สบายดีปะลุงลูก
ไปดิไป
ใส่ผ้าปิดปากอีก
โอ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อยาก
ยิงได้
อยากยิงได้
<laughs> เพิ่นมาอยู่พี่บ่
ไปดิไปลงไปลง มาเขาเฮียนเมื่อนี่ไปเฮียนนั่น
มาเข้าโรงเรียน
บ่สบายดอกแต่ของไผก็เช่าเลยเดี๋ยวนี้ ว่าแต่เป็นนักธุรกิจนี่
นักธุรกิจว่าซั่นไปเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยปะลุง
น้องดาดิ นั่งเนาะ
แม่นอยู่ข้างใน หนึ่งเดือน ข้างในเรากำลังกะเกียมอยู่ปะลุง
ตี เว้าน้องเบิ่งอยู่ตี
โอ้ยเว้าบ่ถือนะเขาเจ้าหายเด้อเว้าหยังก็เว้ามันถือแน่
นั่งได้ก็ว่าขัดได้มันตี
หาหม่องลงก็บ่ได้บ่
เมื่อวานอะไรอีกหาย
สบายดีพี่น้องฮะโตเอาผ้ามายังเคยตรงนี้ โตเบิ่งแหน่แขวมีฮะ
ก็จังหวะนั้นได้จริงเอาผ้าไปตู้น่ะหมอ
เขาบ่ย
เบิดตอนนั้นความหักเป็นสีดำหมอ
โอ้ยอันนี้ แขวแหง
เดี๋ยวตัวซอยก่อนตัวจะสิหูซึก
จาน จานขีดเพิ่นว่าถ้าได้ใส่ผ้าแล้วความหักกลายเป็นสีดำทันที
นะ ลองเบิ้ง
ความหักจาก
โอ้ย
สีชมพูกลายเป็นสีดำเพิ่นว่า
แม่จะหมูว่าปานใดดอก โอ้ยหนาบ่ได้ช่วยพี่น้อง เดี๋ยว
คือเก่านั่นแหละคนงามหน้าบ่สวยก็งามคือเก่า
อืม บอกถือแค่จะ เป็ดจะมาหวานแต่ว่า
เป็ดหวานบ่
อ่า ปะลุงเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่
โอ้ยเฮ้ยเอ็งเอามีดคือเก่าดีกว่า
ลาบเป็ดปะลุงเอ้ย
นานเอาไปเอามาอยากได้ปากแหว่งก็บ่บอกกัน
เอ็ง เอ็งหมักปากแหวงโอ้ย
โอ้ยคนชอบปากแหว่ง
คนเฮามันสิมักหยังต่างๆกันเลย
เออเนาะเฮ้ย ว่าจะได้เฮาบ่เดินงามบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ
พู้นจันขีด คันบ่เว้าก็บ่ได้หัวเพิ่นว่า
โอ้ยหยอกกันไปนำ
เมื่อกี้นี่เพิ่นยังว่า
ตื่นมาแต่ตีห้าพ่อพี่น้องเพิ่นจะตื่นบ่บ่
เดี๋ยวผ้ากลายเป็นสีดำอิหยังนี่แหละเพิ่นเว้า
เออ ตบต่างตบและตบหัวน่ะเนาะนี่เผาหูมา เฮ้ยไปเผาหูเว้ย
เกิดหยังขึ้นปะลุง อิหยังเข้าหู
ฉีดลงหู
เออสิ้นเผาหูเล่น
บาดนี้
ฉีด
ปั๊บ
เราคือบุกกวดก็มาซ้ำน้องเขานี่เนาะ
อืมเอาเอา
กวดมาไหมเฮ้ย
อีหมอ
มันมีอันกับดักตะเกียงนี่ก็ได้
อืม แล้วมันกินมาละตู้แล้วเอาอ่ะ
กินมาได้แล้ว
ใช้เย็นทงน้ำตาลชี้มือขึ้น
เด้ทางหลัง
เห็น
อ่า
เห็น
ทางหน้าก็ ใส่นั่นอยู่ได้ปะลุงเอ้ยไผเห็นน้ำตาลให้ชี้มือขึ้นว่าซั่น
เอาผมบ่มีมือสิ
มือเขาเจ้าเป็นบ่ว่าง
ก็ได้ชอบสิ
เอา ผิดกติกา
ป๊าดไดมอนด์ น้องม่อนมาแล้วปะลุงผู้
ไปวะไปวะ
ฮะเพิ่นเห็นผู้สาวเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ
มาเร็วมา มานี่มา
พาอุ้มเลยลูก
มานี่มาเร็ว
ใจเด้อ
อืม
อันนี้มาโอ้
ไปไวบ่คาดเนาะคันผู้สาวอุ้มนะ
บ่เคยไปกันเสียงดังนะมันละหาย
ยิ้มยิ้ม ยิ้มดู เพิ่นอายปะลุงเอ้ยน้องไดมอนด์
เอามาด้วย
น้องไดมอนด์ไดมอนด์เอ้ย
เห็ดกายไปกระซ้ำนี่หว่า
โอ้ยลืมให้ครูแม่สิบ่ยอมมันบ่เลย
ได้ขาเป็ดใหม่จะขามาแล้วเช้าโตไปยังเย็น สิบถิ่มน้ำมันลายโห
มันหลายไปบ่
งานงานแขน
งานอันนี้แห้งสิกว่านี้เลยนี่
งานดองบ่
แม่น
จักหน่อยก็งานดองบ่าวขวัญปะลุงเอ้ย รอลุ้นรอชมกันเดือน
สีขาพ้นแขน
เธอจะมาแต่งตัวลายผัดชา คือปลาแต่ว่า
หมวกอะไร
ปลาม่อนว่านะบ้า
จะกินที่อ่ะ
น้องมวยเพิ่นก็ห้างกะมาแต่มาห้างกะมาแต่เฮือนปะลุงเอ้ย
มวยเมื่อสวยหนา
แม่น
ป้ามันเมื่อเลย
ว่าสิไปคอสไปช่วย
เริ่มช่วยเดี๋ยวนี้หาร่างหาหามหน้าแรงเลย
ทิ้งปั๊บ
จานขีดนี่เขตได้อันซอยกับผู้สาวนี่ซอยไว้เถอะเนาะ เป็นแจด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 
ธรรมดานะเลย
ซอยแนวได้กูลุกมาแต่ที่หาพูนกูก็อยากเมื่อล้างหน้าคือกันแล้วฮะมือ
<laughs>
หน้าบ่ทันได้สู้
เพิ่นว่าหน้าบ่ทันสวยเพิ่นว่าพร้าวล่างพร้าวอันนั้นเลย
กินไหม
ผู้ได้อันนี้ปานโจรไม่ซอย
โจร
โจรว้าวเว้ย
จูนปะ
โจรหาซีคือโจรหาร้อย
โอ้
ไว้ดีพี่น้อง
คือสิบ่ฮอดห้าสิบหรอก ประมาณสามเปอร์เซ็นต์ สบายดีบ่พี่น้อง
จะจนยี่สิบเปอร์เซ็นต์
หาร้อยใครอยู่ได้หน่อย
ห้าร้อยมันขายอยู่ไหนเอาอ่ะมันพอเป็นพอไปอยู่ก็สามเปอร์เซ็นต์ บ่กระทุนนะเฮ้ย
โจรพอดีกระเทิน
โจรโจรพอดีกับทุน
เออเหมือนจนกระจอก
แม่นควง
จานขีดกลายเป็นโจรกระจอกไปเลย
จนกระจอกแล้วมันได้แต่เช้าเฮ้ยเขาเนี่ยขั้นหมูจนหาร้อยมันแค่แน่ว่ะอันนี้มันได้แต่เช้าเพราะว่า
เป็นสามเปอร์เซ็นต์
คันโจรหาร้อยยังสิให้แน่
อ่า
โจรน่ะสามเปอร์เซ็นต์
ได้จึงว่าได้ชายาจนกระจอก
กันว่าสิว่า ข้าพเจ้า เป็นคนใหญ่ เคยกินแต่ลาบสร้างเลยบ่อยากฮอดลาบไก่
มึงอยากกินลาบกูติเฮ้ย
อ้าว
มากับปุ่นไป
หลับสั่งหน่อย
ทางมาพักนี้แต่ว่าทางชาติ
เฮ้ย เอาเฮ้ยแย่ผมมั้ง
ไปไปไปล้างหนาเพื่อน
ไปก่อนเด้อ
เข้ากันสิไปก่อน
เด้อไปเด้อ
พอฮอดนี้ก็สมมาประควรแล้วปะลุง บ่าวขวัญสิลาคลิปเพียงเท่านี้จะได้กับพ่อกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ย สบายดี
โล